เริ่มครับ ครึ่งแรก เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดที่สองของกลุ่ม เอฟ ไทยชุดขาวกับโอมาน
ฟรีคิกของทีมชาติไทยพิรดล กับธีรทรอยู่ที่บอล มีเอเลสตะเลาะกับพันสายขึ้นไปด้วยฮะ
มาเปิดลูกนี้แรงแล้วก็ลึกนะครับถึงอามูคายนี่ ย้อนกลับไปตั้งใหม่ครับอาร์วีให้ เปิดยาวทิ้งไปข้างหน้า ออกไปดักโอ้โหโอ้โหมา เท้าหลุดออกมาแต่ว่าลูกบอลไม่หลุดนะครับ
พื้นที่เล่นมีน้อยครับลูกนี้สำหรับบดินทร์ดูอีกครั้งนึงครับปฏิวัติเนี่ยครับคว้าเอาไว้แล้วก็
จากลูกนิ่งนะครับลูกเตะมุมของทีมไทย บอลโค้งโค้งชกได้ครับอามูไคนี่ ธีรทรมงตั้งเข้าใน สะบัดอีกทีหนึ่ง ยังดวลลูกกลางอากาศครับมาทางซ้ายได้จังหวะเอียงตัวมา เอียงตัวจะยิงแต่โดนบล็อกไว้ทันครับธีรดล
ก็เป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยนั้นได้มีโอกาสที่จะกดดันโอมานบ้างนะครับ
มงโอ้โหซ้ำโอ้โห โอ้ลูกนี้ติดตามเข้าไปซ้ำครับมา
ทำให้โอมานเองก็ฉวยจังหวะไม่ได้ดูอีกครั้งนึงครับ โอกาสขึ้นโหม่โล่งๆของเอลิสตอเลาะเนี่ยแหละครับไปเข้ามือของอิบราฮิมอัลมูไคนี่แล้วตะปบมาลูกนี้ บอล ตกเข้าใส่ตัวของทางอับดุลลาฟาวาสด้วยนะฮะ ดูครับอิชิอิลุ้นว่ามันน่าจะผ่านเส้นไปหรือเปล่านะครับแต่ว่ายังนะครับ
คือเห็นมงนี่คิดว่าได้ประตูแน่ๆเอาครับจังหวะนี้หลุดมาจ่ายทะลุช่องเอาครับสุพนัท โยกโยกอยู่โยกแต่ว่าหลักไม่ดีครับแม่ไทยลงถอยลงไปรับได้หมดแล้ว ครับบอลออกมาทางขวาที่เอาเยมาดีเปิดแล้ว เป็นโอกาส ที่บุกไปหน้าประตูเป็นครั้งแรกของโอมาน
ครับเดี๋ยวดูนะครับจังหวะที่เปิดเข้าไปด้านในของทางโอมาน โยนเข้าไปโดยอันจามาดีครับและจังหวะที่จะเข้ามาฉกมาโหม่งของอาซาบี้นั้นก็โหม่งไม่ถนัดครับบอลลอยไปเข้ามือของปฏิวัติอาครับทีมไทยหลุดมาแล้วมีโอกาสครับจังหวะยิงของบดินทร์ผาลาก็เลยโหม่งออกไปได้
ปล่อยบอลไหลแล้วเหนียวไหมเอาครับสุภชัยถึงก่อนแล้วเปิด เอารับหลุดมือโอ้โห สุพนัทอยู่ใกล้ๆเกือบไปครับเอามูเคนี่นี่ครับเอาเบรกี้ สุภโชคเปิดน้ำหนักหลุดมืออีกแล้วครับโอ้โห เอามูเคนี่นี่ จามิลนะครับจามิลเอายามาดีแล้วเปิดโค้งลบอังโอ้โห ว่ารอดได้ดูครับ
ดูจังหวะเปิดเข้ามานะครับของทางโอมานแล้วขึ้นไปโหม่งไม่โดนอัลซาบี้ยังดีครับพรรษาเหบูลยังอยู่ถูกตำแหน่งครับอยู่ด้านหน้าของอากาซานี่ยังโหม่งสกัดได้ครับ
ลวีเปิดโด่งอีกครั้งหนึ่งหวดเอาวืด โอกาสของซาร่าซาร่าโยก ซาร่าเปิดเลียดแล้วสกัดออกมา ย้อนกลับมาหาจังหวะเปิดไม่ได้เปิดย้อนกลับมามุง แต่ว่าเปิดติดต้องระวัง พลิกยิงไกลลูกนี้ไกลมาก
ก็เข้าไปช่วยกันบีบพื้นที่ได้ดีนะทั้งพีรดล ฉ่ำรัศมีและก็สุเทพป้อมพันธ์นะครับ
ให้สุภชัยก่อนย้อนธีรทร บดินพลิกได้เอาครับข้างในมีเปิดโค้งแต่ว่าไม่โค้งออกมา มันโค้งเข้าหาเอามูไคนี่ ปั่นปั่นยิงเลยแม่ มันไกลแล้วมองเห็นนะครับ
มุมค่อนข้างจะตีบนะครับแล้วก็ บอลมันพุ่งไปตรงตัวของอิบราฮิมอามูไคนี่ด้วย
ให้ฟาวาร์ดครับได้เล่นออกทางซ้ายอาคาบี้เปิดเข้ามา
อีกครั้งนึงครับที่พรรษาเหมบูรณ์นั้น อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับบอลข้ามเอลิสตรอมาแล้วแต่ว่าก็ยังติดอยู่ที่พรรษาเนี่ยครับที่เข้ามาตัดลูกนี้
โด่งชกได้ครับปฏิวัติ อย่าไปเพลินเผลอ อาบดินหลอกดีครับแล้วหยอดขึ้นมา ครับตั้งป้อมเปิดลูกพุ่งๆมา คือมงแล้วมิเคลสันโขกออกมาได้ ลุนจากลูกนิ่งนะครับโอมาน ขึ้นมงอ่า ผลมงไม่มีน้ำหนักครับอาเบรกี้นัดแรกโอมานเล่นกับซาอุดิอาระเบียนี่จะ ใช้ความเร็วของบอลมากกว่านี้เอาครับดักได้สุพนัทไปแล้วข้างในมีสุภชัยสุภชัยวิ่งตามทางอยู่สุพนัทแต่ออกด้านข้างแล้วยิงฉลับได้เต็มมุม จะแคบลงนะครับแต่ว่าก็
ครับ
ก็ต้องเลือกทำเลยครับ
แม้แต่ก็ถือว่าอ่านทางบอลได้ขาดนะครับสุพนัทเหมือนตาตัดมาได้แล้วจะให้เข้าด้านในไปที่สุภชัยเองก็ไม่ง่ายครับตำแหน่งตรงนั้นคามิซี่เองก็ยืนบังได้ดีบีบให้สุพนัทนี่ครับต้องออกมาด้านข้าง แล้วมุมมันก็ตีบด้วยครับยิงอัดเข้าไปก็ไปโดนเอาคามิซี่ออกไล่ตามประกบติด
เหลือเทพครับเปิดล้นแล้วมง สุภชัยครับ
ดูครับจังหวะที่ ถอยเพื่อที่จะโหม่งบอลก็ มุมก็จะแคบด้วยครับสะบัดนิดนึงก็หลุดออกนอกกรอบแล้วครับ
ถ้าให้เลือกใหม่นี่สุภชัยจะเลือกมงตั้งกลับมานะครับ
<laughs>
ว่าตัวเองหลักไม่ดีแล้วครับ
ครับแล้วมีพัน
เอากาซานี่ย้อนกลับมาให้ ไหล เข้าขวางเข้าบล็อกต้องระวัง เลี้ยงไปสุดแล้วเปิดยังไทยใช้เท้าได้ครับปฏิวัติใช้เท้าเซฟได้
จะจะพลิก ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้นี่ครับเลี้ยงลุยเข้าไปนะครับ ทางอายายี ไม่มีมุมยิงฮะโดนบีบให้ออกด้านข้างฮะ โดยเอลิสตอร์แล้วเปิดเข้ามาด้านในก็ติดปฏิวัติคำใหม่ฮะ ซึ่งยืนจังก้าปิดมุมไว้ได้หมดแล้วครับ
ฟรีคิกของโอมานเปิดเข้ามา อ่านดีครับออกมาไว้ได้ ซาร่าเปิด โค้งเข้าไป ธีรดลมงเช็ดนิดนึงข้างหน้าไม่มีผ่านใน เกมนี้ อืมรับไม่ได้อุ้ยข้อเท้า
เองก็พยายามกระตุ้นฮะดูอีกครั้งหนึ่งปฏิวัติ ไปสะดุดเท้าของมูเซนอังกาซานี
ลูกแม่มีเสาแรก จับแล้วให้เปิดลูกนี้ฉลับนิดนึงแม่แต่สกัดได้พรรษา ใจแล้วไปเสียกลางทางอย่างนี้ต้องระวัง เปิดเข้าไปแล้วมงมีสามคนยัง สุภชัย โดดซัดลูกนี้แม่ เปิดโค้งเข้าไปโอ้ยแม่ยังปัดได้ครับแม่โอ้โห ลูกนี้ มีบ่อยนะครับที่กระดอนแล้วเข้าประตูเลยหายไปเลยไม่โดนใครนะครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าต้องก็ต้องชมนะครับปฏิวัติ ไม่บูมามออกมานะครับในจังหวะที่เขาชิปบอลข้ามแนวรับของทีมไทยไปเนี่ยครับกะจังหวะใช้ตัวไปปัดบอลได้ดีด้วยนะครับโดยที่มีผู้เล่นของโอมานนั้นพุ่งเข้ามาแล้วครับ ดูครับอัลกาซานี พุ่งไว้อยู่ด้านหลังนะฮะ ยังสามารถที่จะป้องกันเอาไว้ได้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ คือดึงจังหวะแล้วก็ไม่ได้ผีผลามออกไปครับ แม้ว่าบอลจะตกพื้นแต่ว่าก็ดูครับด้วยความนิ่งเนี่ยครับปัดบอลได้ก่อนที่บอลจะไปถึงมูเซนอังกาซานี
อืม อืมเติมแล้วครับทางขวาเรามีเวลาเปิดเปิดดักเอาไว้ได้ครับพรรษา ซ้ายครับเอาคาบี้เปิดลูกกระดอนพื้น
มันตัดกลับไป ได้อีกครั้งอาแล้วครับคราวนี้เป็นทีมไทยได้มีโอกาสสวนกลับเลยครับ
ให้หลุดไหมหลุดเอาครับลูกนี้โอ้โห นิดเดียวครับครับคนสุดท้ายพอดีดู
ครับ โดนปลายเท้าของอาบรากี้เลยนะครับจังหวะที่สุนัขนั้นพุ่งขึ้นไป ถ้าสกิดได้ก่อนนี้ครับอืออาครับทีมไทยตัดได้สุนัขพยายามที่จะพุ่งไปเหมือนกันสุภชัยครับออกมาด้านข้างให้เจริญศักดิ์วงกร เจริญศักดิ์ที่เข้าในผู้เล่นของโอมานมีอยู่กันเยอะแล้วเปิดเข้าไปหน้าประตูได้แต่ว่าก็โดนสกัดเอาไว้ต้องเตะทิ้งเลยครับ
ของเจริญศักดิ์น่าจะล้ำหน้าเนี่ยครับอืมนิดเดียวนี่ครับล้ำหน้าล้ำหน้าก่อนที่จะเลี้ยงจี้นะครับ จะมีปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์กับสุวนันท์บุรีรัตน์ ดูจังหวะนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งออกไม่ออกอย่าเพิ่งฟ้องครับต้องช่วยกันไล่ก่อน เอาอับรีให้ เปิดอืมออกอ้าวเตะมุมครับเตะมุมมากคิดว่าออกไปเอง
ถึงแม้จะพยายามจะเปิดเข้าในแต่ก็ยังติดอยู่เนี่ยแหละครับที่มิเคลสันครับ ก็ถือว่าช่วยกันดีฮะ
เหลือหกนาทีเอาเล่นสั้นเล่นสั้น เบียดได้เอาไม่ไม่ต้องรีบครับ
ว่าเมื่อไหร่จะแจกใบเหลืองผู้เล่นของไทย แต่ตรงนี้ต้องต้องต้องชมนะครับช่วยกันดีมิเคลสันแล้วก็มีเจริญศักดิ์นะครับ
อยู่ไกลๆอย่างนี้ มีเวลาครับมีเวลาที่จะ ออกมาดักสบายใช่ไหม
อืมก็น่าจะขมายได้ออกมาคว้าบอลเอาไว้ติดมือแบบนี้นะครับ
อืมเสียดาย
ครับพยายามเร่งออกบอลเร็วให้กับเจริญศักดิ์แต่ว่าผู้ตัดสินป่านุวิทย์หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับ
หมด โอ้โห เสมอเหมือนชนะนะครับ
ครับ
<laughs> อ่าครับ
โอ้ดูครับผู้เล่นของโอมานสุดเลยนะครับโดยเฉพาะคาลิดอัมบรากี
จบก็เป็นทีมนำเพราะว่าซาอุดิอาระเบียยังไม่แข่ง
ครับไทยมีเพิ่มเป็นสี่คะแนนนะครับที่ซาอุดิอาระเบียยังมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนโอมานมีเพิ่มมาหนึ่งแต้ม